สวัสดีครับ ร่วมใจคนไทยสู้ภัยโควิด สิบเก้า กับผมพิพัฒน์วิทยาปัญญานนท์นะครับมาเจอกันเช่นเคยแบบนี้วันศุกร์ครับส่งท้ายสัปดาห์ไปด้วยกันนะครับที่ช่อง เก้า MCOT HD หมายเลข สามสิบ นั่นเองนะครับรับชมสดๆกันได้ผ่านทางแฟนเพจสำนักข่าวไทยแล้วก็ผ่านทาง เอ็มคอท ดอท เน็ต ได้เช่นเดียวกันนะครับวันนี้อย่างที่เกริ่นเอาไว้เมื่อสักครู่นี้ในรายการเรื่องพบค่ำนะครับว่าวันนี้จะมาลองฟังเสียงสะท้อนจากเหล่าบรรดาผู้พิการกันบ้างครับโดยวันนี้เราเชิญท่านนายกสมาคมสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทยมาคุยกันแล้วก็เช่นเคยนะครับเราก็อยากฟังเสียงสะท้อนจากคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยครับว่าในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นแบบนี้คุณรู้สึกอย่างไรคิดอย่างไรส่งมาคุยกันได้นะครับที่ เอส เอ็ม เอส ครับหมายเลข สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับแหมแล้วก็วันนี้นะฮะก็ต้องแซวซะหน่อยเพราะเชื่อว่าแฟนๆหงส์ลิเวอร์พูลนี่คงมีการส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาตอกย้ำกันเหมือนกันนะครับว่าแหมได้แชมป์กันไปเรียบร้อยอันนี้แซวเล่นๆนะฮะอ้าวมาคุยกันก่อนครับก่อนอื่นเลยเชิญชวนร่วมในการบริจาคครับอันนี้แฟนหงส์ก็ชวนเหมือนกันนะครับบมจอสมทร่วมใจคนไทยสู้ภัยโควิด สิบเก้า ครับเลขที่บัญชี ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง ห้า สอง เก้า หนึ่ง เก้า ครับธนาคารกรุงไทยสาขาสิงห์คอมเพล็กซ์เพื่อร่วมในการส่งต่อทุกความห่วงใยผ่านไปยังมูลนิธิธรรมาภิบาลทางการแพทย์และมูลนิธิสภาการพยาบาลนั่นเองนะครับเอาละครับวันนี้วันศุกร์พรุ่งนี้วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์กันด้วยนะครับพูดถึงเรื่องของการเดินทางกันสักหน่อยดีกว่านะครับแล้วก็แน่นอนครับว่าในสัปดาห์หน้าเราก็จะมีการเดินทางกันแน่นอนเพราะว่าเป็นช่วงวันหยุดยาวนะครับสี่ ห้า หก แล้วก็เจ็ดนั่นเองนะครับการใช้รถสาธารณะเช่นรถประจำทางนะครับรถตู้รถทัวร์ต่างๆเอ๊ะยังจำกันได้ไหมครับว่าควรจะต้องปฏิบัติตนอย่างไรกันบ้างอ่ะเอาเป็นว่าวันนี้ครับเรารวบรวมเอาไว้เข้มๆนะครับในช่วงความรู้สู้โควิดสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เชิญชมครับ
ช่วงความรู้สู้โควิด การเดินทางภายใต้การเฝ้าระวังการเกิดโรคระบาดโควิด สิบเก้า ที่ติดต่อจากคนสู่คนนั้น เป็นสิ่งสำคัญที่ประชาชนทุกคนต้องใช้บริการ การเดินทางด้วยรถสาธารณะต้องเอาใจใส่ทั้งผู้รับบริการและผู้ใช้บริการ ด้วยเหตุนี้เอง กรมการขนส่งทางบก จึงออกมาตรการความปลอดภัยในการเดินทางด้วยรถสาธารณะ โดยกำชับให้สำนักงานขนส่งทุกแห่งดำเนินการตามมาตรการ Social Distancing อย่างเคร่งครัด โดยสำนักงานขนส่งจังหวัดทั่วประเทศ ดำเนินการตรวจสอบรถโดยสารสาธารณะทุกประเภท ต้องเว้นระยะนั่งหรือยืนห่างกันอย่างน้อย หนึ่ง เมตร ทั้งภายในรถโดยสาร และที่นั่งคอยภายในสถานีขนส่งผู้โดยสาร นอกจากนี้ยังมีมาตรการการคัดกรองผู้โดยสารทุกคนก่อนการเดินทาง และให้คำแนะนำตรวจสอบให้ผู้โดยสารทุกคนต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าก่อนขึ้นรถโดยสารและตลอดการเดินทาง ซึ่งสำนักงานขนส่งทุกแห่งจะจัดแอลกอฮอล์เจลล้างมือไว้บริการ นอกจากนี้แล้ว การโดยสารรถสาธารณะยังมีมาตรการให้สแกน คิว อาร์ Code ไทยชนะ ที่ทุกคนต้องให้ความร่วมมือทั้งก่อนขึ้นรถและลงรถ เมื่อประชาชนปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัด ความเสี่ยงในการติดต่อแพร่กระจายของโรคก็จะลดลง สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
ทั้งหมดก็เพื่อความปลอดภัยนะครับแต่อย่าลืมครับว่าถ้าจะเดินทางไกลจริงๆอย่าลืมเช็คเรื่องของการจองที่นั่งให้เรียบร้อยด้วยนะครับเพราะว่าในตอนนี้ก็มีหลายๆคนที่อาจจะเริ่มต้นในการซื้อตั๋วในการเดินทางเรียบร้อยแล้วนะครับเอาละครับในช่วงนี้เราจะมาคุยกันนะครับอย่างที่เกริ่นเอาไว้ว่ามาลองฟังเสียงสะท้อนจากตัวแทนของผู้พิการกันหน่อยดีกว่านะครับวันนี้ครับเราเชิญท่านนายกสมาคมสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทยครับคุณสุชาติโอวาทวรรณสกุลนั่นเองนะครับสวัสดีครับพี่สุชาติครับ
สวัสดีครับน้องอามครับ
วันนี้ขออนุญาตใส่หน้ากากอนามัยเพื่อความปลอดภัยกันด้วยเพราะว่าทราบมาว่าพี่สุชาติเองก็เดินทางค่อนข้างเยอะ
ครับ ใช่ครับ
ในการไปพบเจอกับพี่ๆน้องๆกันด้วย
รวมถึงลูกชายที่เป็นคนพิการด้วยเราจะต้องพยายามจะต้อง
ครับ
save เขามากที่สุดเพราะว่ากลุ่มคนพิการเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง
ครับ
ปกติร่างกายก็จะไม่แข็งแรงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดโรคภัยโควิดถ้าเกิดเข้าไปที่คนพิการก็ยิ่งจะทำให้เขา
ครับ อืมอืมอืม ครับ
การดูแลรักษาค่อนข้างลำบากเสี่ยงเสี่ยงมาก
เสี่ยงมากกว่าเดิมด้วย ลำบากกว่าเดิมด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับอ่ะงั้นวันนี้เรามาคุยกันเลยดีกว่านะครับ
ครับ
เบื้องต้นครับในในแง่ของตัวแทนจากกลุ่มผู้พิการ
ครับ
ณวันนี้เนี่ยมีกลุ่มผู้พิการด้านใดกันบ้างพี่สุชาติลองเกริ่นให้ฟังได้ไหม
ก็ถ้าเกิดแบ่งตามกฎหมายแล้วเนี่ยนะครับก็คือเจ็ดประเภท
ครับ เจ็ดประเภท
ครับผมก็พิการทางการเห็นนะครับทางการได้ยินก็คือหูหนวกอ่า
ครับ มองเห็นได้ยินครับ
แล้วก็ทางทางร่างกายก็คือการเคลื่อนไหว
อ่ะก็ physical ด้านร่างกาย
นะครับใช่ฮะ และอันดับที่สี่ก็คือเรื่องด้านจิต
ครับ
นะครับอันดับที่ห้าก็คือกลุ่มสติปัญญา
ครับ
แล้วก็กลุ่ม การ แอล ดี ก็คือกลุ่มเรียนรู้ที่มีปัญหาเรื่องการคำนวณการอ่านการอะไรต่างๆนะครับแล้วก็กลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มออทิสติกครับ
ครับ อืม ครับผม
ก็จะแบ่งทั้งเจ็ดประเภทก็จะมีนายกสมาคมทั้งเจ็ดประเภทในการเข้ามาเป็นคณะกรรมการส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการครับ
ครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าตอนนี้เชื่อว่าหลายๆคนนั้นเห็นกันดีว่าในสถานการณ์โควิด
ครับ
สิบเก้า แบบนี้
ครับ
คนทั่วไปว่าลำบากแล้ว
ครับ
ผู้พิการเป็นยังไงบ้าง
โอ้ถ้าปกติแล้วยังไม่เกิดโควิดเนี่ยปกติคนพิการเนี่ยก็ลำบากคนอื่นหลายเท่าอยู่แล้ว
ครับ ใช่ใช่
นะครับในการดำเนินชีวิตในการลำบากในเรื่องสิ่งต่างๆนะครับโดยเฉพาะเช่นการเข้าถึงในเรื่องการศึกษาอย่างเงี้ยนะครับซึ่งก็มีเปอร์เซ็นต์ในการที่
ครับผม อืม
เรียกว่าเราสถิติออกมาเนี่ยคนพิการ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจบแค่ป หก เองหรือความรู้เนี่ยก็น้อยอยู่แล้วหรือการที่จะเข้าถึง
ครับ
สื่อ
อืมสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งหลาย
ต่างๆนะครับ สิ่งเป็นสะดวกสบายไม่ว่าจะเป็นเรื่องขนส่งนะ
ก็ลำบากขึ้นอีกครับ
รวมถึง การเข้าถึงธนาคารอย่างเงี้ยครับการที่เราจะแบบไปเปิดบัญชงบัญชีอย่างเงี้ยแบงก์ก็พยายามคิดแทนคนพิการไม่ให้เปิดมั่งอะไรเงี้ยครับซึ่ง
ครับ อืมอืม ครับ อันนี้ในแง่ที่ผ่านมา
ที่ผ่านมาครับผม
ซึ่งพอมาเจอสถานการณ์โควิด สิบเก้า อีก
ครับ
มาตรการต่างๆมันจะรัดกุมขึ้นอีก
ใช่ครับ
ทำให้ผู้พิการเองได้รับผลกระทบอย่างแรงกล้าเลย เพราะไม่ใช่เฉพาะผู้พิการท่านเดียวนะครับ
ครับผม
ต้องบอกก่อนว่าบางท่านเนี่ย
ครับ
พอมีผู้พิการหนึ่งคน
ฮะ
ต้องมีผู้ดูแล
ต้องมีผู้ดูแลใช่
บางทีทั้งครอบครัวต้องเสียสละเพื่อเขาเลยด้วย
ครับ ใช่ครับ
ที่ผ่านมาภาครัฐเห็นบอกว่ามีมาตรการเข้าไปช่วยเหลือบ้างแล้วบางส่วน
ครับ
เพียงพอไหม
ก็คิดว่าน่าจะไม่ค่อยเพียงพอเท่าไหร่ใช่ครับแล้วก็หนึ่งอาจจะได้ช้ากว่าเขาด้วยแล้วก็ได้น้อยด้วยนะครับนี่ผมก็ต้องเข้าไปเรียกร้องที่กระทรวงการคลังนะครับรวมถึงไปที่กรมบัญชีกลางเข้าไปถึงรัฐบาลต่างๆเพื่อให้
ยังไม่เพียงพอนะครับ อืม อืม ครับ
มองถึงกลุ่มสุดท้ายคือเราจะไม่ทิ้งคนพิการเนี่ยนะครับ
อืมอืม ครับผม
ซึ่งโอเคแหละบางส่วนที่คนพิการได้เงินนะครับ หมื่นห้าพัน นะครับห้าพัน
อืม
บาทสามเดือนเนี่ยก็จะมีประมาณสัก
ครับ
หกแสน คน
หกแสนคน
จากการที่ตกงานจากนวดจากการค้าสลากอาชีพอิสระต่างๆแล้วเนี่ย
ครับ สำหรับที่มีอาชีพเป็นที่แน่ชัด
ใช่
แล้วก็รู้ว่าลำบากในช่วงนั้นแบบชัดเจนนะ
ใช่แต่นี่ชัดเจนใช่
แต่ยังมีอีกบางกลุ่ม
ก็คือคนพิการที่จดทะเบียนเนี่ยประมาณสองล้านคน
โอ้โห อีกตั้งล้านกว่าคนนะพี่สุชาติ
ใช่สองล้านคนเนี่ยเหลืออีกประมาณสัก เมื่อกี้หกแสนใช่ไหมก็เหลืออีกประมาณสักล้านสี่แสนกว่าคนเนี่ยซึ่งยังไม่ได้เลยเลย
ครับ อืมอืม แล้วก็ตอนนี้เห็นบอกว่ามีทางพม.เอง ก็กำลังยื่นมือเข้ามาช่วยอยู่ด้วย
ใช่ฮะ ก็คือให้กลุ่มเปราะบางนะครับคนละ
ครับ
หนึ่งพัน บาทสามเดือนก็รวมถึงเด็กแล้วก็ผู้สูงอายุด้วย
อืม ครับผม
นะครับก็คิดว่าจะได้ประมาณสิ้นเดือนนี้ สองพันบาท
อืม
แล้วก็เดือนกรกฎาคมได้อีก หนึ่งพัน บาท
แต่ที่เราคุยกันก็คือว่ามันไม่ใช่แค่เฉพาะผู้พิการคนเดียว
ครับ
มันจะมีคนที่ดูแลและคนรอบข้างด้วย
ใช่ครับ ครับ
ยิ่งเฉพาะช่วงนี้ถ้าใครที่คุณพ่อคุณแม่มีน้องๆอาจจะเป็นเด็กพิเศษ
ครับ
ก็ยิ่งต้องดูแลไปด้วย
ใช่ครับ
ไปทำงานบางทีก็ต้องพาไปด้วยซ้ำ
ต้องพาไปด้วย
หรือบางทีต้องลางานเพื่อจะดูแลเขาด้วย
ครับ ครับ
อ่ะนั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าพอมันมาถึงจุดนี้แล้ว แน่นอนมันต้องก้าวต่อไปพี่สุชาติครับ
ครับ
คำว่า new normal คนทั่วไปก็บอกว่ามันลำบากแล้วนะ
ครับ ครับ
ตั้งแต่เรื่องของหน้ากากอนามัยการล้างมือบ่อยๆ
อืม ครับ
ผู้พิการเองปัญหาตรงนี้มันมีอะไรบ้างที่เราที่เราเจอ
ครับอย่างเช่นยกตัวอย่างคนตาบอดอย่างเงี้ยเวลาจะขึ้นรถไฟฟ้า
ครับ
เอ็ม อาร์ ที นะครับหรือ
อืม
บี ที เอส เนี่ยนะครับการที่จะขึ้นปุ๊บเนี่ยจะต้องอย่างน้อยสมัยก่อนเนี่ยต้องมีคนที่จะ
พาไป
ให้เอ่อเราต้องแตะแขนเขา ทีนี้พอปุ๊บมันมีระยะห่างใช่ไหมครับก็ต้องให้ไปจับไม้เท้าอย่างเงี้ยทีนี้พอไม้เท้าปุ๊บมันก็จะมีคือคนพิการเนี่ยปกติถ้าสายตาเขาก็ต้องใช้สมมุติเราเดินขึ้นบันไดพร้อมกับเขาใช่ไหมเขาก็จะใช้จังหวะที่คนหน้าเดินเขาก็จะตามได้ทีนี้
อืม ครับ ครับ เขาจะคาดคะเนได้ ผมเคยพาผู้พิการวิ่ง
ใช่ ครับ
คือออกกำลังกาย อันนี้เป็นเรื่องจริงนะฮะ
ใช่ใช่ครับผม
พอเขาวิ่งจังหวะกับเราเนี่ยเขาจะรู้แล้วไปยังไงปลอดภัยมั่นใจแต่พอเขาต้องเหมือนกับ
ครับ ใช่ ครับ
ขาดคนนำ
อืมใช่ครับ
มันกังวลนะครับพี่
มันกังวลครับ
อ่านี่อย่างแรกละ
อ่าหรืออย่างพิการทางด้านออทิสติกหรือสติปัญญาเนี่ย
นะครับ ครับ
ถ้าบอกว่าให้เขาใส่หน้ากากใช่ไหมครับเขาก็จะถอดออกเพราะเขารู้สึกอึดอัดเขาไม่คุ้นเคยไม่เคยแบบเราไม่ได้ฝึกเขามาก่อนอย่างเงี้ย
อืม คือเราบอกเขาว่าอันตรายนะแต่แน่นอนว่าสิ่งที่เขารู้สึกคือ
ใช่
ตอนนี้มันอึดอัด
หนัดใช่ครับ
ถอดก่อนละกัน
ถอดก่อนครับแล้วสมมติไปตามห้างหรืออะไรต้องต้องจับราวบันไดอย่างเงี้ยบอกว่าอย่าจับ
อืม ครับ
ก็จะจับ อะไรเงี้ยครับมันก็ค่อนข้างที่จะควบคุม
อา
อารมณ์ได้ยากหรือทางด้านจิตอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดว่าปกติพอมีระยะห่างใช่ไหมปกติเขาเขา
ยาก
เขาจะต้องเข้าสู่สังคมเขาถึงจะ
อือฮึ
ไม่เครียด
ครับ
นะครับปรากฏว่าพอให้ระยะห่างเข้าไปใหญ่เขาก็เลยเกิดอาการจิตทางสังคมมากขึ้น
คือทุกทีถ้าอยู่กับคนที่บ้าน หรือคนที่พาไปมันจะอุ่นใจแต่พอระยะห่างปุ๊บ
ครับ ใช่ ใช่ครับ
จะ จะไปไหนหรือเปล่า
ครับ
อันนี้คือที่เราพูดถึงเนี่ยไม่ได้บอกว่าทุกคนว่าเอ๊ะมันเกิดปัญหาเกิดขึ้นนะแต่เราอยากจะสื่อให้เห็นว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ครับ
เช่นเอกชนห้างร้านต่างๆ
ครับ
ถ้าคุณสามารถเสนอแนะ
ครับ
ไอเดียที่ทำให้พวกเขาสบายขึ้น
อืม
ยกตัวอย่างเช่น ถ้าให้ผู้พิการทางด้านสายตา
ครับ
สแกน คิว อาร์ Code หรือใช้แอปไทยชนะตลอดเวลา
ครับ
มันก็ยากเหมือนกันนะพี่สุชาติ
ครับมันก็ยากเหมือนกันใช่ใช่
มันจะทำยังไงอ่ะ
ฮะ
มันก็ต้องยื่นให้คนอื่นช่วยทำให้
ถูกต้องฮะ
ซึ่งพอยื่นไปปุ๊บ อ่ะแล้วมือสะอาดไหม
อ่าใช่ก็ต้องไปสัมผัสใช่
การล้างมือก็เป็นปัญหาอีก อันนี้ก็มีปัญหาไหมครับ
หรืออย่างคนพิการรุนแรงเนี่ยที่ติดเตียงใช่ไหมครับปกติแล้วก็ต้องมีเขาเรียก
ครับ
พี เอ คอยช่วยคอยดูแลก็ต้องปกติเวลาทำก็ต้องสัมผัส
อ่าอืม ครับ
นะครับช่วยดูแลให้ทีนี้ก็ต้องเว้นระยะห่าง มันก็บางคนก็กลัวไม่กล้าเข้ามาช่วยคนพิการก็อาจจะทำให้เขาแบบไม่มีคนดูแลเขาอีกอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ แปลว่าต้องแยกเนาะ ต้องแยกความเข้าใจกันก่อนว่าคือโควิดทำให้เราห่างกัน
มาฮะ ครับ ห่างกัน
แต่ในความเป็นจริงเอาแบบคุยกันแบบเหมือนในคนในครอบครัวเนาะ
ครับ
คนที่เป็น พี เอ มาดูแลเขาก็เหมือนคนในครอบครัว
ครับ ครับ
จริงๆแล้วมันก็สามารถใกล้ชิดได้
ครับ
ถูกไหมครับ เพราะต้องดูแล
ถูกต้องครับ
แต่พอมันเกิดมาตรการเงื่อนไขเกิดขึ้น
ครับ
มันกลายว่าทำให้คนพิการลำบาก
ลำบาก
โอ้โห
ใช่ฮะ
นะฮะ
ครับ
และในการปรับตัวตรงนี้เนี่ย พี่สุชาติเองมีคำแนะนำไหมครับ ในส่วนนี้
ก็ผมคิดว่าตอนนี้เท่าที่ผ่านมาเนี่ยคือผมคิดว่าทั้งคนทั่วไปและคนพิการก็ต้องปรับตัวในยุค New Normal เหมือนกันนะครับยกตัวอย่างเช่นตอนนี้ที่ทางคนพิการนะครับก็จะใช้ระบบ
อืม
video conference Zoom ในการประชุมพูดคุยกันนะฮะก็เริ่มฝึกฝนกันนะครับตอนนี้ก็พยายามที่จะแบบพูดคุยกันให้บ่อยได้มากที่สุดเพื่อที่จะได้เขาเรียนรู้ตรงนี้หรือการค้าขายเนี่ยแต่ก่อนใช่ไหมครับเราก็ไปขายตลาดนัดขายหน้าบงหน้าบ้าน
ครับอืม อืมอืมอืม ครับ อืม ครับ
เดี๋ยวนี้เขาก็เริ่มพัฒนาขึ้นนะครับมาขายออนไลน์ฝึกลูกที่เป็นเด็กพิการหรือต่างๆนะครับมาไลฟ์สดมั่งอะไรมั่งหรือไปผ่าน
ครับผม
ทางด้านแพลตฟอร์มต่างๆ
อ่ะโซเชียลทั้งหลาย
อ่าใช่ครับ
ครับ ซึ่งก็แปลว่าทางทุกๆสมาคมก็ต้องเริ่มต้นที่จะให้การสื่อสารแนะนำออกไป
ใช่ครับ
ตรงนี้คิดว่าจะพร้อมเมื่อไหร่ครับพี่สุชาติครับ หรืออีกสักพักใหญ่ๆเลย
ก็ตอนนี้ส่วนใหญ่เราก็ไม่รอภาครัฐหรือว่า
อืม
ให้ใครนะครับตอนนี้ก็มีหน่วยงานหลายที่นะครับที่ทำเกี่ยวกับเรื่อง
ครับผม
ไอ ที ก็พยายามที่จะมาสร้างแพลตฟอร์มให้คนพิการเข้าถึง
ครับผม
นะครับ
ทราบมาว่าช่วงที่ผ่านมาโควิด สิบเก้า นี้ภาครัฐแน่นอนเขาก็ต้องมีมาตรการเป็นขั้นเป็นตอนแต่เห็นบอกว่ามีภาคเอกชนหรือบุคคลประชาชนทั่วไปเข้ามา
ครับ
support สมาคมด้วย
ใช่ครับ
มากน้อยแค่ไหนพี่สุชาติ
ก็ถือว่าเยอะมากนะครับก็ต้องขอขอบขอบพระคุณมากนะครับที่ทำให้คนพิการที่ผ่านมาเนี่ยนะครับบางทีเรารอจากภาครัฐไม่ไม่ไม่ทันเนี่ยนะครับ
ครับ อืม ครับ
แล้วภาครัฐก็ทันเราได้บางส่วนแต่
แต่มันเร่งด่วนอะเร่งด่วน
แต่ดีที่สุดก็คือทางภาคเอกชนเนี่ยนะครับต้องขอบคุณมากที่แบบโอ้โหแบบได้ของมาได้เจลได้หน้ากากมาซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้ช่วยมาตรงนี้เนี่ยเราค่อนข้างที่จะลำบากเพราะว่า
อืม ครับ อืม ครับ
ส่วนใหญ่แล้วมันจะถึงกับคนพิการยากมากนะครับ
อืม อันนี้ก็เรื่องจริงนะครับ เพราะอย่างเมื่อกี้ดูเอ่อเรื่องพบข้ามไป
ครับ ครับ
หน้ากากผ้าอาหารคู่อุดหนุนปุ๊บเขาก็มาไปให้กับทางผู้พิการต่างๆกันด้วยถูกไหมครับ
ครับ ครับ
อนาคตในแง่ของการประกอบอาชีพ หลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าผู้พิการเนี่ยมีอาชีพไม่มากอันนี้ถ้าพูดตรงๆนะครับ
ครับ
ช่วงที่ผ่านมาเราจะทราบกันดีว่า อย่างเช่นอาชีพขายสลาก
ครับ
นวด
ครับ
ซึ่งเจอสถานการณ์โควิดเข้าไป โอ้โห
ใช่
ขายไม่ได้เลย
ฮะใช่
แล้วก็เรื่องนวดก็เพิ่งมาเปิดให้บริการกัน
ครับ
ตรงนี้เนี่ยมองเป็นเป็นเส้นทางที่มันยากกับผู้พิการไหมครับพี่สุชาติ
ก็คืออย่างเรื่องค้าสลากเนี่ยก็ถือว่าเป็นอาชีพนะครับที่ผมอยากจะส่งเสริมให้เป็นอาชีพสำหรับคนพิการโดยตรงเลยเพราะว่าเป็นอาชีพที่เขาถนัดที่สุดแล้วก็อาจจะเหมาะสมมากที่สุดนะครับแต่ที่ผ่านมาเนี่ยตอนที่รัฐบาลเลื่อน
อื ม ครับ อืม การออกสลาก
การออกสลากเนี่ยก็ทำให้เขาไม่มีรายได้
ครับ
นะครับบางคนก็ต้องไปซื้อโควต้าต่อจากเขานะครับสมมุติว่าเราซื้อจากกองสลากเจ็ดสิบบาทสี่สิบสตางค์
อ่า
นะครับแต่พอเราจะไปซื้อโควต้าคนอื่นเนี่ยแปดสิบห้าบาท
ครับ
บางทีเป็นร้อยด้วยซ้ำไปมันก็ต้องขายแพงกว่า
อืมอันนี้ในแง่ของสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับบางคน
ทีนี้ ใช่ แต่ถ้าเกิดว่าเราให้โควต้าคนพิการได้มากขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้การสลากของเขาเนี่ยได้ดีขึ้นครับ
ครับ รวมไปถึงถ้าหากว่าพวกเราในภาคประชาชน
ใช่
รู้ว่าตรงนี้เนี่ยเป็นวิธีการหารายได้ เป็นอาชีพของผู้พิการ
ครับ ครับ
เราก็สามารถ support ได้ตรงจุดเผลอๆผู้พิการสามารถเลี้ยงครอบครัวได้ด้วยซ้ำ
ครับ ใช่นะหรืออย่างนวดเนี่ยตอนนี้ก็มีปัญหาเพราะว่าพอให้เปิดใช่ไหมครับช่วงนี้ระยะสี่ระยะห้าเนี่ยพอจะไปเปิดร้านปรากฏว่าตอนนี้ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น
อือหือ ครับ ครับ
ก็ต้องมีเครื่องวัดสแกน
อ่า
ต้องมีเจลล้างมือต้องมี
ครับต้องมีฉากกั้น
ใช่แล้วคนก็ยังไม่เกิดความมั่นใจก็ยังไม่กล้าเข้าไปที่ร้านอีก
อืม ครับผม
รายได้ก็ยังไม่เกิดขึ้นนะยังซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าจะยังไงนะครับเพราะตอนที่เราเรารับได้มา
อืม ครับผม
หมื่นห้าพัน เนี่ยก็จะใกล้หมดละอย่างเงี้ยครับ
อืม เห็นบอกว่าในแง่ของเอ่อผู้พิการบางท่านนะครับ โดยเฉพาะเอ่อผู้พิการติดเตียง
ครับ
นะครับ เรื่องของการรับเงินเนี่ยยังมีบางจุดที่อยากเสนอให้ทางรัฐบาลได้เข้ามาช่วยเหลือด้วย
ใช่ครับ
ยกตัวอย่างเช่นเอ่อบางท่านไม่สามารถเปิดบัญชีธนาคารได้
ครับครับ
ก็ไม่สามารถที่จะลงทะเบียนได้
ครับ
เพราะฉะนั้นเงินก็จะไปไม่ถึง
ไปไม่ถึงใช่ใช่ก็เนี่ยผมพยายามล่าสุด
แนะนำยังไงดีฮะ
คนพิการก็ไปที่อนุกรรมาธิการที่วุฒิสภานะครับ
ครับ
ไปไปร้องเรียนนะครับเพื่อที่จะให้ทางธนาคารเนี่ยนะเปิดกว้างเพื่อให้รับคนพิการมากขึ้นเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยอย่างตอนนี้คนจดทะเบียนสองล้านคนเนี่ยทุกทีเบี้ยความพิการที่เราให้เดือนละแปดร้อยบาทอยู่แล้วเนี่ย
ครับผม ครับ
ก็มีประมาณสักล้านห้าแสนคน
ไม่ครบ
ไม่ครบอีกห้าแสนคนต้องจ่ายเงินสด เนี่ยเราอยากไป
อืม
ให้ทางธนาคารเนี่ยหนึ่งไปเปิดให้ถึงที่ได้ไหม
ครับ อืม
คนที่พิการติดเตียงเนี่ยนะเป็นการเรียกว่าทำ ซี เอส อาร์ ร่วมกัน
ครับผม ครับผม
นะครับผมเห็นคนทั่วไปคุณยังวิ่งไปเปิดให้เขาเลย
อา
แต่คุณไปคิดคิดเองทำแทนเขาว่าคนพิการอาจจะควบคุมเรื่องเงินทองไม่ได้ก็เลยกลัวจะถูกโกงถูกอะไรก็เลยไปคิดแทนเขาก็เลยไม่เปิดให้เขา
ครับผม อา เสนอไว้เป็นไอเดียนะครับ
ฮะ
สุดท้ายครับถ้าหากว่าคุณผู้ชมทุกคนในตอนนี้อยากเข้าไปช่วย ไม่ว่าจะเป็นสมาคมต่างๆสำหรับผู้พิการไปดูได้ที่ไหนบ้างครับ
ครับ ก็ผมคิดว่าตอนนี้ก็ทุกสมาคมนะครับได้เลยผมอยากให้ไป
ได้เลย
search ดูได้เลยว่าเราอยากช่วยคนตาบอดหูหนวก
ครับ อืม
เคลื่อนไหวต่างๆนะครับได้ตามทั่วได้เลยครับ
เช็คซะหน่อยว่าถูกบัญชี
ครับ ใช่ครับ
นะครับ เพราะว่า
หรือถ้าให้ดีๆก็มาที่สภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทยก็ได้เราก็ยินดีครับผม
โอเคไปตามได้เลยที่สภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทย
ครับ
วันนี้ขอบคุณพี่สุชาติโอวาทวรรณสกุลนะขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณครับคุณอามครับ
ขอบคุณมากจริงๆนะครับ ไว้มีโอกาสขออนุญาตมาคุยกันต่อนะครับ ช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อน เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ เชื่อว่าหลายๆคนนั้นอยากจะพาลูกๆไปเที่ยวช่วงปิดเทอมจะเปิดเทอมแล้วนะฮะ Dream World ต้องเตรียมตัวอย่างไรสักครู่เดียวครับ ในช่วงความรู้สู้โควิดนะครับ สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์วันนี้คุณรัตยาเรืองขจรจะพาไปดูวิธีในการเตรียมความพร้อมครับ เพราะว่าวันพรุ่งนี้แล้วนะครับที่สวนสนุกอย่าง Dream World จะกลับเปิดให้บริการกัน แต่ว่าจะต้องมีมาตรการภาครัฐในการป้องกันมากน้อยแค่ไหนไปเที่ยวกันเลยครับ
ช่วงความรู้สู้โควิด
วันพรุ่งนี้นะคะสวนสนุก Dream World จะกลับมาเปิดให้บริการแล้วค่ะ คุณผู้ชมนะคะ ที่ตั้งใจหรือมี plan ที่อยากจะมาเที่ยว มาเล่นเครื่องเล่นที่คิดถึงได้แล้วนะคะ แต่การกลับมาครั้งนี้ค่ะสวนสนุก Dream World ก็มีมาตรการอย่างเคร่งครัดนะคะ ในการที่จะช่วยกันป้องกันโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะการลดจำนวนผู้เล่นแต่ละเครื่องเล่นลงนะคะ เพื่อคงมาตรการรักษาระยะห่างให้ได้ ห้า ตารางเมตรต่อ หนึ่ง คนค่ะ คุณผู้ชมดูอยู่พรุ่งนี้อยากจะตั้งใจมาแล้วค่ะ ต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง แล้วพอเข้าเข้ามาถึงเนี่ยต้องมีการเดินเข้าต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการเข้าชมยังไงบ้างคะ
อ๋อ อ๋อก็ตามปกติเลยก็อะไรนะคะ
สวมหน้ากาก
ตรวจ อ่าเด็กเขาวัดอุณหภูมิใช่ไหมคะถ้าเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า ก็เชิญไปนั่งพักก่อนว่าใช่แน่นะว่าเกินเพราะว่าถ้าเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า เราให้เข้าไม่ได้ใช่ไหมคะตามกำหนดภาครัฐสี่ตารางเมตรต่อหนึ่งคนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ได้ เจ็ดพันห้าร้อย คนนะคะงั้นก็ไม่ต้องห่วง เสร็จแล้วก็เมื่อเข้ามาใช่ไหมคะทุกคนต้องสวมแมส
ต้องสวมหน้ากากเนาะระหว่าง
ค่ะค่ะนะคะระหว่างเล่น ยกเว้นเครื่องเล่นทางน้ำอะนะคะเราก็ต้องเอาออกไม่งั้นมันก็จะเปียกนิดนึงเราก็ให้เอาออก
อ๋อ คือเราจะต้องขอความร่วมมือให้ใส่หน้ากากระหว่างเล่นด้วยอย่างอันนี้ก็คือต้องใส่เหมือนกัน
ค่ะใส่ค่ะใส่แล้วก็ social distance ใช่ไหมคะทั้งคือถ้าเป็นกลุ่มคิดว่ารัฐก็คงไม่ซีเรียสแล้วนะคะเวลาเดินไปเดินมาแต่เวลาขึ้น
อ่า พอเรามาด้วยกัน
ใช่ค่ะเพราะมาด้วยกันแล้วเวลาขึ้นเครื่องเล่นเราก็พยายามจะจัดให้ไม่ได้อยู่ติดกันอยู่แล้วเขาก็จะมีกากบาทเหมือนคุณน้องหมีเนี่ยค่ะ
ค่ะอ่ะคือ
ว่าเราจะต้องนั่งตรงไหน
คืออย่างตอน
หรือมีกากบาทสีแดงว่าอย่านั่งนะ
อ๋อ ค่ะ
อย่ายืนตรงนี้อย่านั่งตรงนี้ค่ะ
แล้วส่วนของการทำความสะอาดล่ะคะเพราะว่าอย่างเครื่องเล่นเนี่ยหลายๆคนอาจจะเพราะว่าจะต้องมีการสัมผัสร่วมกันเยอะตรงนี้เรามีการเพิ่มเติมมาตรการ
โอ้ อ่าค่ะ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  ค่ะทุกชั่วโมงเราก็จะเช็ดพนักงานเขาก็จะเช็ดหยุดปิดเครื่องเล่นอ่ะหยุดเครื่องเล่นชั่วคราวหมายความว่าเราก็จะเช็ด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 ที่นั่งราวจับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือยังพรุ่งนี้มาเปิดเนี่ยอาจจะเล่นเครื่องเล่นอื่นๆได้ครบหมดแล้วยกเว้นเมืองหิมะเนาะยังยังยังเข้าไม่ได้
ค่ะยกเว้นเมืองหิมะอย่างเดียวค่ะอีกรออีกสักอาทิตย์หนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เครื่องเล่นที่มีน้ำเป็นส่วนประกอบหรือว่าต้องอยู่ในอากาศเดียวกันอย่างบ้านยักษ์อย่างเงี้ยค่ะอันนี้เรามีมาตรการยังไงคะ
อ่ะ มีค่ะ คือเราใช้เครื่องถ้าเป็นแอร์เป็น เอ เอช ยู เขาเรียก เอ เอช ยู Central Unit เราก็ใช้ ยู วี ซี แสง ยู วี ซี อะนะคะแสง ยู วี ซี มันจะฆ่าได้ทั้งแบคทีเรีย
ค่ะ
เชื้อราไวรัสอย่างเงี้ยค่ะในโรงพยาบาลใช้
ค่ะ
แล้วก็บางอันอีกอันหนึ่งที่เรามาใช้เพราะว่าเราก็ต้องดูว่าเครื่องเล่นนี้เหมาะกับ ยู วี ซี ที่ใช้ เอ เอช ยู บางทีต้องไปใช้ที่ไหนแต่บางอันก็จะต้องใช้โอโซนมันขึ้นอยู่กับสภาพนะคะ ว่าเราสามารถจัดที่นั่งได้อย่างไร บาง ไม่มีต่ำกว่าลดไปครึ่งอยู่แล้วนะคะ บางเครื่องเล่นเอา รายชื่อรายรายละเอียดมาดูโหลดไปตั้งสามในสี่
หายไปเยอะ
<laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะก็ก็สามารถรอนิดนึงค่ะแล้วระหว่างรอเราก็คงมีการการ
ค่ะ
entertain ลูกค้าโดย street คือพนักงานเราก็จะมีพนักงานในการที่มาทำให้ลูกค้าสนุกสนาน
อย่างตอนนี้นะคะดิฉันก็มาทดลองอีกหนึ่งเครื่องเล่นนะคะอย่างไวกิ้งที่หลายคนน่าจะชื่นชอบค่ะซึ่งก็มั่นใจได้เลยนะคะว่ามีการเว้นระยะห่างไว้อย่างชัดเจนนะคะเว้นที่นั่งเว้นที่นั่งก็สามารถส่งเสียงกรี๊ดได้ตามปกตินะคะแต่ว่าอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยนะคะตลอดการเล่นทุกเครื่องเล่นของ Dream World แล้วด้วยตอนนี้พร้อมแล้วนะคะเพื่อนๆดิฉันก็พร้อมแล้วด้วยเดี๋ยวขอตัวไปเล่นก่อนนะคะ ไปเลย
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
อือหือเสียวแทนคุณรัตยาเรืองขจรเลยนะครับเวลาแกว่งเนี่ยเอาเป็นว่าใครเตรียมตัวจะพาลูกๆน้องๆไปเที่ยวกันพรุ่งนี้ก็เดินทางปลอดภัยอย่าลืมพกหน้ากากอนามัยไปด้วยกันละกันนะครับอ้าวมาเตือนกันสักหน่อยสะกิดกันสักนิดนะครับการ์ดอย่าตกครับผมเพราะว่าล่าสุดนะครับคุณหมอพลวัฒน์วิทูลกลชิตนะครับผู้ตรวจราชการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่า ดี อี เอส นะครับได้กล่าวถึงการใช้แอปพลิเคชันอย่างไทยชนะนะครับว่าตอนนี้เนี่ยภาพรวมครับมีผู้ใช้งานกว่า สามสิบ ล้านคนครับมีร้านค้าลงทะเบียนกันกว่า สองแสน ร้านค้าแต่ที่น่าเป็นห่วงก็คือตอนนี้พบว่า มีบางสถานที่ครับที่เริ่มการ์ดตกแล้วนะครับโดยเฉพาะในซูเปอร์มาร์เก็ตร้านสะดวกซื้อร้านค้าปลีกส่งหรือว่าห้างร้านต่างๆนี่นะครับตอนนี้เนี่ยบางคนก็บอกว่าไม่เป็นไรมั้งไม่ได้นะครับอย่าการ์ดตกเด็ดขาดนะครับจะไปไหนมาไหนใช้แพลตฟอร์มไทยชนะช่วยกันซะหน่อยนะครับ แล้วก็ภายในเวลา สามถึงสี่ วันนี้นะครับทางภาครัฐบอกมาว่าจะมีการอัปเดตส่วนของตัวแพลตฟอร์มไทยชนะนะครับว่าถ้าเราเช็คอินร้านนี้แล้วไม่ได้เช็คเอาท์ออกไปอาจจะลืมนะครับก็ไปเช็คอินอีกร้านหนึ่งเนี่ยจะเป็นการเช็คเอาท์อัตโนมัตินะครับแต่ถ้าถ้าจะให้ดีนะครับควรจะเช็คเอาท์ด้วยตนเองเพื่อที่จะส่งผลประเมินกลับมาให้ภาครัฐด้วยนั่นเองนะครับ อีกหนึ่งข่าวครับตอนนี้เริ่มต้นกันแล้วในการเดินทางข้ามประเทศครับไปกันที่เวียดนามกันก่อนนะครับเพราะว่าล่าสุดครับได้มีชาวญี่ปุ่นจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบคนเดินทางจากสนามบินนาริตะครับถึงสนามบินที่เวียดนามเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นการเดินทางมาเวียดนามครั้งแรกครับของชาวญี่ปุ่นหลังจากที่ทั้งสองประเทศได้มีการควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ได้นะครับซึ่งแน่นอนครับว่ามาตรการก็ยังคงเข้มเช่นกันพร้อมกับเมื่อมาถึงก็ต้องมีการตรวจวัดนะครับทั้งอุณหภูมิด้วยหาเชื้อกันด้วยแล้วก็ได้มีคำสั่งในการแยกย้ายไปกักตัวเองไว้ถึง สิบสี่ วันแน่นอนนะครับซึ่งในตอนนี้ที่ญี่ปุ่นเองนั้นยังคงห้ามคนทั่วไปเดินทางเข้ากว่าจากกว่า หนึ่งร้อย ประเทศนั่นเองนะครับแต่คาดว่าเร็วๆนี้ครับอาจจะมีการเดินทางเกิดขึ้นทั้งจากไทยไปญี่ปุ่นและญี่ปุ่นมาไทยรวมไปถึงออสเตรเลียนิวซีแลนด์ได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็มีการแจ้งความจำนงมาว่ามีนักธุรกิจชาวไทยและญี่ปุ่นหลายต่อหลายคนที่อยากจะเดินทางกลับไปหาครอบครัวและบางคนเนี่ยก็ต้องมีการผลัดเปลี่ยนการดำเนินการหรือว่าหน้าที่การงานแล้วนั่นเองนะครับก็เอาใจช่วยกับทุกฝ่ายก็แล้วกันครับอยากให้ทุกคนนั้นสุขภาพดีและก็ปลอดภัยกันด้วยนั่นเองนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับกับกองทุนการออมแห่งชาติครับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลและบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนส่งท้ายวันศุกร์ด้วยความสุขก็แล้วกันนะครับพบกันในวันจันทร์กับน้องใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ